เคยสงสัยกันไหมครับว่าพฤติกรรมง่ายๆ บางอย่างในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยอาจจะกำลังทำร้ายไตอยู่แบบที่เราไม่รู้ตัวเลยก็ได้ วันนี้เราจะมาเจาะลึก สาม นิสัยที่ต้องระวังกันครับ คือต้องบอกว่าน่าเป็นห่วงนะครับ เพราะสมัยนี้เนี่ยจำนวนผู้ป่วยโรคไตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลย แล้วบ่อยครั้งสาเหตุก็มาจากไลฟ์สไตล์ที่เร่งรีบ และก็กิจวัตรบางอย่างที่เราอาจจะมองข้ามไปนี่แหละครับ มาเริ่มกันที่พฤติกรรมแรกเลยครับ ข้อนี้เนี่ยอาจจะทำให้สายออกกำลังกายหลาย ๆ คนถึงกับ เอ๊ะ กันเลยทีเดียว ใช่ครับ การออกกำลังกายเป็นเรื่องที่ดีมากๆ แต่ผู้เชี่ยวชาญเขาเน้นย้ำเลยนะ ว่าสภาวะแวดล้อมที่เราออกกำลังกายเนี่ยคือตัวแปรที่สำคัญสุดๆเลยครับ ทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นในร่างกายเรากันแน่ คือพออากาศมันร้อนจัดๆและเราไปออกกำลังกายหนักๆใช่ไหมครับ ร่างกายมันจะร้อนเกินไปจนกล้ามเนื้อเริ่มสลายตัว ซึ่งจุดนี้แหละครับที่อันตรายมาก เพราะมันนำไปสู่ภาวะไตวายเฉียบพลันได้เลย ประเด็นสำคัญเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าให้เราเลิกออกกำลังกายนะ แต่คือต้องออกกำลังกายให้ฉลาดขึ้น ลองปรับเวลาดูนิดนึงเป็นช่วงเช้าๆ หรือเย็นๆไปเลย หรือถ้าจะเล่นในร่มก็ดูให้แน่ใจว่าอากาศมันถ่ายเทดีๆ แค่นี้เองครับ ปลอดภัยขึ้นเยอะเลย มาต่อกันที่พฤติกรรมที่ สอง เลย ข้อนี้เนี่ยผู้เชี่ยวชาญบอกว่าเจอบ่อยมากๆ แต่คนส่วนใหญ่กลับมองข้ามไปอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ แล้วทำไมมันถึงอันตรายล่ะ ดูภาพนี้สิครับ ชัดเลย เพราะร่างกายของคนเราเนี่ยส่วนใหญ่ประกอบไปด้วยน้ำถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ คำถามต่อมาคือ แล้วต้องดื่มแค่ไหนถึงจะพอ คำแนะนำที่ชัดเจนมากๆ แล้วก็ทำตามได้ไม่ยากเลยก็คือ อย่างน้อยๆวันละ สอง ลิตรครับ เพื่อให้ไตของเราเนี่ยทำงานได้แบบเต็มที่ เรื่องนี้พีคมากเลยนะครับ คือในหลาย ๆ เคสเนี่ย แค่กลับไปดื่มน้ำให้มากขึ้น ค่าการทำงานของไตก็กลับมาเป็นปกติได้แล้ว โอ้โห นี่เป็นอะไรที่พิสูจน์ได้ชัดเจนสุด ๆ เลยว่าน้ำสำคัญกับเราขนาดไหน เอาละครับ มาถึงพฤติกรรมสุดท้ายข้อ สาม อันนี้เป็นปัญหาใหญ่มาก ๆ ในยุคนี้เลย ยุคที่ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพมันเต็มไปหมด คือต้องระวังกันให้ดีเลยนะครับ เพราะอาหารเสริมเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกตัวจะปลอดภัย บางชนิดอาจจะไม่ได้การรับรอง หรือแย่ไปกว่านั้นคืออาจมีสารปนเปื้อนอย่างโลหะหนัก ที่มันจะค่อยๆ เข้าไปสะสม แล้วก็ทำลายไตของเราไปทีละนิดๆ แบบเงียบๆเลย ทางเลือกมันชัดเจนมากๆเลยนะครับ ระหว่างการไปเสี่ยงกับของที่ไม่มีใครรับรอง กับการเลือกทางที่ปลอดภัย keyword สำคัญที่สุดเลยคือ การปรึกษาแพทย์ก่อนทานอะไรพวกนี้เนี่ยไม่ใช่ทางเลือกนะครับ แต่มันคือสิ่งจำเป็นเลย โอเคครับ เรามาทบทวนประเด็นสำคัญสำคัญทั้งหมดที่คุยกันมาในวันนี้ดีกว่า นี่เลยครับ สรุปให้เห็นภาพชัดๆ แค่ปรับพฤติกรรมง่ายๆ สาม อย่างนี้ในชีวิตประจำวัน มันสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ให้กับสุขภาพไตเราในระยะยาวได้เลยนะ และนี่คือประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยครับ ต้องจำไว้เลยว่า ถ้าไตของเราทำงานแย่ลงไปแล้วเนี่ย การจะทำให้มันกลับมาดีเหมือนเดิมมันยากมากๆครับ เพราะฉะนั้นการป้องกันไว้ก่อนนี่แหละครับ คือสิ่งที่ดีที่สุด ไตของเราเนี่ยทำงานหนักเพื่อเราทุกวันเลยนะ แบบเงียบๆด้วย ก็น่ากลับมาคิดนะครับว่าทุกวันนี้เราดูแลเขาดีพอแล้วหรือยัง